สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมค่ะบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้นะคะมาแจ้งกันสักนิดนึงนะคะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของช่วงปีนี้แล้วนะสำหรับปลายปี 2022 ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่จะเอาไว้ใช้ในช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้นะคะ รีบตัดสินใจจองรถทำเรื่องกันเข้ามาด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันการในการใช้รถช่วงหยุดยาวสำหรับวันนี้ค่ะหนูเล็กมาอัปเดตนะคะ สต็อกรถครอบครัวนะ7ที่นั่งนะบอกเลยว่าเป็นรถที่หลายๆ คนใฝ่ฝันอยากจะได้เป็นเจ้าของนะสำหรับ Fortuner นะคะบอกเลยตอนนี้ Fortuner สีขาวเรามีกันเข้ามาเยอะหลายคันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 2.4 นะ 2.8 ขับ 2 ขับ 4 มีให้ลูกค้าเลือกตามใจชอบได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกคันนี้ก่อนเลยรถที่อยู่ในสต็อกนะคะ บอกเลยรถเพิ่งมาถึงร้านไม่นานนี้เองนะคะภายในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าขาเป็นตัว Fortuner 2.4V ขับ 2 เลขทะเบียนนะคะกน5666 เป็นทะเบียนสุพรรณบุรี แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายกรุงเทพให้ก่อนนะ อ่ะ สำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่กระจังด้านหน้านะคะไปแปลงโฉมเป็นพาโดมาเรียบร้อยแล้วนะ หล่อเท่มากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะ เป็นเส้นแบบนี้ด้วยนะพร้อมกับตัวอักษร Fortuner ที่เขาแต่งมาให้นะคะ ตัวดวงไฟนะคะแน่นอนค่ะ ดวงไฟแบบ projector lens ไฟ daytime นะคะไฟเลี้ยวนะอยู่ในชุดโคมเดียวกันเดิมแท้โรงงานเลยสวยๆนี่ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกอาจจะไม่ได้ให้ดูละเอียดเท่าไหร่นะคะ ให้ลูกค้าดูคร่าวๆว่ารถสีขาวนะคะที่มีอยู่ตอนนี้ที่เป็น Fortuner เนี่ยมีหลายคันสำหรับคันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ ราคา 989,000 บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวดูภายในสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้จะได้เลขไมล์อยู่ที่ 139,000 กิโล ภายในนะคะคันนี้ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มตามแบบฉบับของ 2.4 นะคะ 2.4 ตัว Fortuner นะภายในจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่หน้าจอมีครบพร้อมคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย ดูข้างในนิดนึงนะคะ ถัดมานะคะถัดมาเป็นในส่วนของขับ 4 กันบ้างนะคันนี้เป็นตัว 2.8 นะคะตัว V ขับ 4 ปี 2017 เลขทะเบียน 6 กย 5647 นะคะเป็นตัวโฉม All New อันนี้คือโฉมเดิมนะคะโครงสร้างเดิมไมล์เดิมนะคะรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างและเลขไมล์นะไม่เคยจมน้ำนะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่มีอย่างแน่นอน เอาใจนะคะ ลูกค้าที่สายเดินทางนะคะเดินทางต่างจังหวัด ไปไกลนะคะ อาจจะชอบขับ 4 ก็คันนี้เลยค่ะ สวยๆสำหรับคันนี้รู้สึกว่าภายในของเขานะคะ จะได้เป็น เบาะสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อน นี่ สีก็จะต่างกันไปนะคะ จะเป็นสีอ่อนลงมาสักเฉดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ราคานะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ โอ้โห 999 สาธุเลยนะคะ 999,000 นะคะ คันนี้ปี 2017 เลขไมล์150,000 2.8V ขับ 4 คันนี้ยังว่างอยู่ไม่ติดจอง ลูกค้าท่านใดสนใจจองเข้ามาด่วนเลยนะคะ รีบทำเรื่องกันนะ จะได้มีรถไว้ทันใช้ช่วงหน้าเทศกาล เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนี่ตัว 2.8 เดี๋ยวลองเปิดท้ายให้ลูกค้าดู ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้ากดปุ่มตัวฝากระโปรงเปิดขึ้นมาทันทีเบาะขึ้นไปแขวนได้แบบนี้ช่องเก็บสัมภาระมีเยอะมากมายนะคะ นี่มุมมองจากด้านหลัง องค์ประกอบสวยงามครบถ้วนมากๆสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะถัดมา มาชมเป็นในส่วนของตัวหลังคาสีดำกันบ้างนะคะคันนี้เป็นตัว 2.8 ขับ 2 TRD นะคะ TRD อ่ะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2018 นะคะ เลขไมล์64,000นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 200,000 เท่านั้นได้หลังคาดำแบบนี้ไปเลยนะโฉม All New เลขทะเบียน 8 กท 6628 นะ6628 คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ตัด two-tone นะคะ two-tone กับสีแดงแบบแดงเลือดหมูเนาะ แดงเลือดหมูแสงเข้านะ นี่ นี่ก็สวยๆนะ เป็นอีกคันหนึ่งที่ได้ชุดแต่ง TRD นะคะ ชุดแต่งจากโรงงานเลย สวยงามนะสวยงาม ราคานะคะย้ำอีกครั้ง 1 ล้านกับอีก 200,000นะคะ เลขไมล์64,000นะ หรือนะถัดมาจะเป็นคันนี้เลยนะ Fortuner คันนี้เป็น TRD เช่นกันนะ เป็นตัว 2.8 ขับ 2 นะ ราคาขาย 1 170,000 ปี 2018 ว่างอยู่เช่นกันนะคันนี้ว่างอยู่เช่นกัน มีหลายคันเลยนะสำหรับตัว Fortuner สีขาวแบบนี้หลังคาดำมีอยู่ 2 คันนะเบาะเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะ two-tone เป็นสี two-tone นะคะ หรือจะดูด้านหลัง ราคาถูกกว่ากัน 30,000นะสำหรับคันนี้เลขทะเบียน 7204 นะ ด้านหลังมีการแต่งนะ มีการแต่งเพิ่มท่อคู่แบบนี้มาให้ด้วย หรือถัดมาค่ะ วันนี้คือให้ดูแต่สีขาวเลยนะ คันนี้เลขทะเบียน 9261 นะ เป็น 2.4V ขับ 2 เช่นกัน คันนี้ราคาขาย 999,000 ปี 18 มาพร้อมเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 2,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เลขทะเบียน 9261 สีขาวนะคะ มีอยู่ประมาณตอนนี้ 5 คันเท่าที่เห็นกันนะ ลูกค้าตัดสินใจเลือกคันไหนชอบคันไหนติดต่อหาหนูเล็กได้เลย ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ 0933892888 สอบถามกันเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นของแถมการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรืออาชีพที่สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าแอดไลน์สอบถามกันมานะคะ หรือลูกค้าแจ้งว่ารายได้ไม่พอซื้อคนเดียวไม่ผ่านกู้ร่วมได้ไหมได้บอกเลยกู้ร่วมได้อาชีพที่ซื้อได้ก็ซื้อได้ทุกอาชีพนะขอให้อาชีพของลูกค้ามีรายได้ตรวจสอบได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะสอบถามกันเข้ามาเหอะนะคะสำหรับวันนี้เนาะลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะช่วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยนะคะของหนูเล็กวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ